ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มาพูดคุยเรื่องไก่คู่ คู่ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับ คู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน <coughs> ก็ ดูแล้ว มันก็เก่งนะ เก่งทั้งคู่ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่า ตัวที่ชนะไป รู้สึกว่าเขาจะ ตี แม่นกว่านะครับ ตีเข้านะครับ ตีเข้า แต่น้ำอดน้ำทน ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วผมน่าจะคิดว่าไก่ตัวนั้นจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่า ตัวนั้นออกอาวุธช้า และก็ความแม่นความคมก็ สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ก็เลยชนะไปนะครับ ก็ มันจบไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่า ผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็ คน ได้ ตังก็ ไม่มีการพลิกโผอะไรนะครับ ต่อตั้งแต่ยกแรกนะครับ จนชนะไปเลยนะครับ ก็ไม่มีการพลิกอะไร ให้ตื่นเต้นนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆตีตื้นขึ้นมาแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ทีแรกผมก็คิดว่า ไก่คนนี้น่าจะมีนับมีนอกนะครับ มีปาฏิหาริย์ แต่ดูแล้วก็เป็นไก่ธรรมดา ตาม บ่อนทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าไก่ตี แบบนี้ก็ มีเยอะนะครับ มีเยอะ มีเยอะ สำหรับซุ้ม ของผม ต้นปีที่ผ่านมาก็ ก็ตี แค่ยกเดียวนะครับ ปิดสองข้างเลยนะครับ ปิดสองข้าง ก็ เล่นเดิมพันแค่พันร้อยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเยอะ แต่แมวมองเขาซื้อไปในราคาห้าหมื่นนะครับ เขาซื้อไปจากเราห้าหมื่น ยังไม่ทันข้ามวันนะครับ พอตกเย็นมาเขาขายได้แสนหนึ่ง ครับ ทอฝันนะครับ ซื้อไปนะครับ ก็ไม่รู้ไก่ตัวนี้อยู่ตรงไหนแล้วนะครับ แต่ได้ยินข่าวแค่นี้ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะนายฮ้อยเขา หาไก่ จะชนก็จะประมาณนี้นะครับ หาไก่ เขามีที่ปล่อย อ่า มีที่ไปนะครับ ไก่ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น ก็ อย่างไฟประวัติศาสตร์ไฟนี้นะครับผมมาคิดดูนะครับเอ๊ะ ทำไมซุ้มไก่ เขามีเงินมากมายขนาดนั้นนะครับ มันส่วนหนึ่งก็มาจาก เอฟ ซี ที่ฝากเล่นนะครับที่เขาติดตามนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนจากกระเป๋า ตัวเองนะครับแต่มันก็เยอะอยู่ดีแหละครับ ถ้ามีเงิน ขนาดนั้น การพนันตรงนี้ ถ้าเป็นผมนะก็ไม่เกิดนะครับไม่กล้าจะเอามาใช้นะครับ น่าจะไปลงทุนอย่างอื่น แต่นี่มาลงทุนกันเป็นเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับข้างละเจ็ดสิบกว่าล้าน ก็ถือว่ามหาศาลนะครับ มัน มันแปลกๆนะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่เขาถ่ายไว้เห็นก็มีเงินมากองเต็มนะเต็มหมดเลยนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ ภายนอกภายในกับเขาหรอกนะครับว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับ ก็ มันอาจจะมีอะไรที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะครับ อาจจะ อันนี้ผมคิดไปเองนะครับเพราะว่า เดิมพันมากมายขนาดนี้ มันใช่เลยนะครับประมาณนี้ผม ผมคิดเอาเองอ่าคนอื่นเขาอาจ จะตามกระแสแต่ผมมองมองดูแล้ว มีเงินมากขนาดนั้นเลยเลยครับไปสร้างคอนโด ให้คนเช่าจะไม่ดีกว่าเลยครับขนาด เจ็ดสิบกว่าล้านนะ ก็ผมก็คิดไปประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่า มัน มหาศาลนะครับ เสร็จแล้วร้อยกว่าล้านอ่า ได้เข้ากระเป๋าร้อยกว่าล้านกว่าล้านนี่ก็ถือว่า คงไม่มีใครทำได้นะครับประวัติศาสตร์นี้คงไม่มีใคร ลงเอาลงแน่นอนครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านนะครับ น่าจะไม่มี อีกถ้ามีก็คงอีกนานนะครับอ่า ก็แต่ก็ ไม่พลิกโผ นะครับสำหรับไก่คู่นี้ ทีแรกผมคิดว่า น่าจะ โอ้ตีหักตีชัก ให้เห็นนะครับ ชมจน ก็ไม่มีปาฏิหาริย์นะครับก็ จบเกมนะครับก็ เล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ขอบ่นแค่นี้นะครับขอพูดให้ ให้ฟัง นิดๆหน่อยๆนะครับก็ประมาณห้านาทีหกนาทีนะครับขอบคุณมากนะครับ